คือเราจะมี contest พบผู้แบต contest นะครับ ก็คือเราจะเปิด audition ให้กับบุคคลทั่วไปหรือว่านักอ่านอะไรเนี้ย มาร่วม audition เขาจะมาเหมือน TED Talk อะฮะ แต่ว่านี่เป็น book talk นะครับ เหมือนกับเดี่ยวไมโครโฟน ก็จะมารีวิวหนังสือ จะมาพูดคุยก็คือเหมือนกับเดี่ยวไมโครโฟนมารีวิวหนังสือหนังสือที่เขาชอบนะครับ แล้วก็จะเอา audition กันใน TikTok ก่อนนะครับ พอจาก audition จาก TikTok เสร็จปุ๊บเนี่ยทางคณะกรรมการก็จะเลือกเฟ้นออกมา แล้วก็จะมา battle กัน ในงานนะครับครับผมและกิจกรรมหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจคือของสมาคมป้ายยานะครับ ร่วมกับเราทำ Book Blind Date นะครับ Book Blind Date Book Blind Date เนี่ยมันจะเป็นยังไง Book Blind Date ก็คือหมายความว่าเหมือนกับเอาหนังสือมาแลกกันนะครับของฝัน แต่ขั้นตอนในการแลกเนี่ยก็คือหมายความว่าจะต้องเอาหนังสือเนี่ยห่อใส่กระดาษ สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เขียนคำโปรยคำไว้โปรยคำไว้นะครับ แล้วก็ไป ไว้บนชั้นหนังสือ เสร็จแล้วเนี่ยจากนั้นเนี่ย ท่านอื่นก็เช่นกันนะฮะก็เอาห่อแล้วก็มาแลกกัน แต่ในนั้นเนี่ยจะไม่รู้ไงว่าหนังสือที่เราจะได้ไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องไหนบ้างอะไรเนี่ยนะครับ